วันเพ็ญอะเดือน 12 กรูน้ำก็นองให้เต็มตลิ่งให้เราทั้งหลายชายหญิงอะสนุกกันจริงวันลอยกระทง <laughs> ทุกคนอุ้ยนมจะหลุดแต่ฮะสวัสดีนะคะสวัสดีวันลอยกระทงด้วยค่ะก็คลิปนี้นะคะก็ตอนแรกว่าจะไม่ทำแล้วแหละแต่ว่าแบบคือมันเหนื่อยไงเรียนเยอะงานมันเยอะมากแต่ว่าต้องเจียดเวลามาทำมันขาดไม่ได้จริงๆนะต้องทำสักปีละลุคนะสำหรับนางนพมาศนะคะแต่ปีนี้นะคะเราจะไม่มานั่งใส่ชุดไทยห่มสบายเฉียงนะคะแล้วก็แบบหวานๆแล้วเพราะว่ามันจะซ้ำเกินแล้วมันจะน่าเบื่อลุคนางนพมาศในวันนี้นะคะจะเป็นไงไปดูกันเลยจ้า เอาล่ะเริ่มจากเรา เตรียมตัวหน้าผมของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาลงผิวกันเลยดีกว่านะคะสำหรับการแต่งหน้านางนพมาศวันนี้นะคะเพิ่งค้นพบว่าจริงๆแล้วชอบที่สุดคือน้ำนี้เลยเพราะลงปุ๊บมันแบบมันให้ความเป็นผิวแบบผิวมากๆคือชอบแบบชอบมากอะ่ะมีรอยให้รอยหนัก10 10 10พูดเลยว่าเลิศเลิศจริงเดี๋ยวไม่เชื่อจะลงให้ดูว่าผิวแค่ไหน มันผิวจริงๆนะแบบผิวแบบ ผิวได้หายใจอะไม่แน่นจนแบบรู้สึกแบบไม่แน่นจนอึดอัดอะแต่ใช้แปรงต้องยอมอย่างหนึ่งก่อนว่ามันเปลืองรองพื้นมากเลยอะ คือที่ทางที่ดีเราจะต้องบีบแล้วป้ายให้ทั่วหน้าก่อนนะคะแล้วค่อยใช้แปรงเกลี่ยนะ contour ครีม แบบนี้นะคะ เอาแปรงเนี่ยปาดปาดไปปาดฟืบปาดผ่านฟืบแบบนี้เข้มมาก เบรกที่มือหลังมือนิดนึงแล้วก็เคลียร์นะคะตรงบริเวณนี้วันนี้เราจะ contour สูงนิดนึงให้หน้ามันมีความแบบ เฉี่ยว แบบวบหน้าเหมือนยุง contour ก็ได้ให้หน้าเหมือนยุงนะคะ contour ลงมาตื้อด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 ื้อตื้อนี่ไงแล้วก็ contour ใต้กรามเหลือเส้นตรงนี้ไว้ให้มีความใสฝอโอเคกลับมาแล้วค่ะไปเพิ่มมิตินะคะของใบหน้าแล้วก็สันจมูกกับคุณหมอพรทิพย์มานะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะมาแต่งตากันเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเนอะ ก่อนอื่นนะคะมาร์กก็จะบอกก่อนว่าชุดมาร์กวันนี้มันเป็นสีน้ำเงินเห็นชุดไหมเอ่ยนี่เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะเกาะอกก็เลยจะแต่งตาให้มีความผสมผสานระหว่างแบบสีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้สีน้ำตาลเป็นแบบสีแนวนะคะก็คงจะไม่ได้น้ำเงินทั้งตาหรอกคงจะเล่นลูกเล่นแค่ใช้น้ำเงินมาเล่นช่วงใต้ตาส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลปกติก่อนนะคะก็จะใช้น้ำตาลแบบนี้นะคะ เป็นสี transition กระบอกตาก่อนนะคะ เพื่อความปังเนาะเพราะว่าถ้าน้ำเงินเลยเนี่ยก็กลัวออกมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์สมัยก่อนที่แบบตาฟ้าปากแดงอ่ะก็กลัวอยู่เหมือนกันนะคะ นี่ลงแต่งตามง่ายมากเลยนะจริงๆลุคเนี้ย ลุคนี้สามารถแต่งตามได้แต่งไปแบบ ลอยกระทงกับผัวก็ได้แต่งไปขึ้นประกวดก็ยังได้เพราะว่า ตอนนี้คือหลายๆที่มีการจัดงานขึ้นเรียบร้อยแล้ว ก็เห็นคนออกไปเที่ยวกันเยอะขึ้นนะคะแต่บ้านดิฉันก็ยังเงียบเหงาอยู่นะคะจากนั้นนะคะก็ลงเปลี่ยนแปรงนะคะเป็นแปรงหัวพุ่มนะคะแป๊บหนึ่งนะ นี่เป็นแปรงหัวพุ่มลักษณะแบบนี้นะคะ ในการจิกสีลงไปเนาะเดี๋ยวจะใช้เป็น glitter สีน้ำตาลนะคะลงไปบริเวณหางตา เนี่ยจริงๆแต่งนะก็สวยแล้วนะ เนี่ยไม่ต้องลงสีน้ำเงินใต้ตาก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวมันไม่มีกิมมิกไง เดี๋ยวเราจะลงสีน้ำเงินนะคะเป็นสีน้ำเงินแบบ น้ำเงิน metallic อะให้ดูยังไงวะเนี่ย เนี่ยน้ำเงิน metallic อยู่ตรงมุมขวานะคะ ในการจิกลงไปใต้ตา โอ้โห สีชัดมาก แฟชั่นสุด สวยเฮ้อ สวยมากสวยมากเขาก็พูดอ่ะสวยเห็นไหมล่ะ สวยเหอะดู เฮ้ย แค่เนี้ยก็สวยแล้วอะชอบชมตัวเองไม่ไหวกูอะชมตัวเองทุกคลิปงง เนี่ยสวยมากอุ้ยสวยมากสวยมากแล้วก็เนี่ยปัดแก้มออกส้มๆแล้วก็ทาปากนูดนะคือเลิศเลยเดี๋ยวขออนุญาตเติม inner ตาในนิดนึงนะคะเขียนขอบตาให้ตาคมเนาะ ขนตาที่ใช้วันนี้นะคะไม่ใช่ขนตาธรรมดาแต่เรียกว่า ขนตา ติดเสร็จหนึ่งข้างเสร็จแล้วนะคะดัดติดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าจริงๆควรจะดัดแล้วก็ปัดก่อนหนึ่งรอบเพื่อให้ขนตามันแบบเป็นฐานประคองไว้แต่ว่า เราขี้เกียจนะคะ ติดขนตาแค่นี้ก็พร้อมไปสู้กับทุกคนในวันลอยกระทงแล้วค่ะ เยี่ยมขนตาเนี่ยกันได้ทุกอย่างนะ กันวัยรุ่นตีกันกันลูกหลงนะคะกันแก๊สระเบิด กันประทัดกันพรวนลอยกระทงได้หมดเลยนะคะไม่กลัวนะคะเพราะว่าเป็นขนตาที่เรียกว่าขนตาศักดิ์สิทธิ์นะ เดี๋ยวเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะลงสีน้ำเงินทั้งใต้ตาเลยนะคะไม่ต้องแบบ มีเหี้ยอะไรเหลืออะไรอีดอก เพราะว่าเห็นบล็อกตาบนก็รู้สึกว่าตาล่างจะต้องใหญ่ ลง glitter นะคะเป็น glitter สีขาว ขาวตรงนี้ นะคะบริเวณหัวตา เพราะสีมันสวยแล้วเนื้อละเอียดแบบมากอะ เนี่ย คือเงาแบบธรรมชาติมันออกประกายทองอะมันไม่ได้ออกประกายสีขาวเลย ดูดิทุกคน ตามันเล่นแสงแบบ มันไม่เห็นว่าลงอะแต่ว่ามันแบบ มันเงาผสมกันแบบเลิศมาก แต่เดี๋ยวเราขอปัดแก้มก่อนนะคะวันนี้เราอยากได้แก้มแบบแก้มส้มๆแก้มส้มๆประกายประกายเราใช้ส้มจาก palette ตานี้เลยนะคะไม่ได้ส้มจาก palette ปัดแก้มเพราะว่าขี้เกียจซื้อก็ใช้ครั้งหนึ่งมันไม่ได้ใช้เยอะมันใช้นิดเดียว ไม่ต้องซื้อมาให้มันเก็บไว้ให้มันหมดอายุเล่นๆหรอก แล้วก็ใช้จากสิ่งที่เรามีนี่แหละก็คืออายแชโดว์ใครเหมือนกันนะคะที่ซื้อ palette อายแชโดว์สีแปลกๆมาแล้วแบบรู้สึกว่าสีมันเข้มเกินอาจจะไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย คืออายแชโดว์แบบเนี้ยมัน เนื้อมันดีอ่ะมันจะ blend ง่าย ฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะแบบ เอาแปรงแต่งหน้าอะไรเงี้ย แปรงพุ่มๆอ่ะมาปัด แก้มได้เลย เป็นการ adapt เอา นี่นะคะ อันนี้ 49 บาท ชมพูนม ตลาดหลังเทศบาลนะคะ ซื้อมาเพราะว่าเป็นแบบ มันก็ไม่ได้ใช่ราคาส่งหรอก แต่มันจริงมันหาซื้อได้ถูกกว่านี้ แต่มันมีแค่นั้นนะคะ เป็นชมพูนมนะคะ ยิ้มแล้วปัดหน้าแก้ม คือไม่สามารถใช้ในชีวิตจริงได้สิเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ดูดิ แก้มชมพูเลย ชมพูแบบชมพูเลยอ่ะ น่าเห็นไหม สวยเลย เดี๋ยวปากก็จะทาสีนูดนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะแบบ อุ๊ยหลากสีเกินเนาะ ปากวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงเป็นสีส้มนะคะของสมุโตะเหมือนเดิม เอาจริงลิปอะถ้าใครมาจับผิดดีๆ จะรู้เลยว่าใช้วนๆ ไม่ได้ใช้ของใหม่เลยของเก่า เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ finish look ค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่เครื่องประดับกันนะคะ แล้วก็จะไปถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปใส่เครื่องประดับแป๊บหนึ่งแล้วจะมา complete look แล้วก็ปิดคลิปให้ดู อย่าเพิ่งกดออกแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ไปใส่เครื่องประดับแป๊บพี่ดอก
วันเพ็ญเดือน 12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ฮ่าฮ่าเอาละค่ะทุกคนก็คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างกับลุคนี้นางนพมาศนะคะในความเป็นแบบน้ำเงินเรื่อยๆกรุบๆนะใส่เล่นลูกเล่นใต้ตาคือถ้าใครจะใส่ชุดสีอะไรสมมติวันนั้นต้องเป็นชุดสีชมพูอะไรเงี้ยใต้ตาอาจจะเปลี่ยนเป็นสีชมพู ก็แค่เปลี่ยนสีข้างบนเปลือกตาออกไปนิดเดียวนะคะสำหรับลุคนี้ก็ง่ายๆเลยหวังว่าทุกคนก็น่าจะโอเคกับลุคนี้เนาะนะคะสวยมากสวยน้อยก็ขออภัยไว้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องสีมอยไว้ด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
วันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้
โอ้ยดอกหาทำลูกเกด ไปถ่ายรูป